สวัสดีครับ สายญา โนนสังครับผม มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม แต่เปลี่ยนแนวนะครับ จากยกยอกับมื้อนี้สิมาใส่ด่างเบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งคลองครับ ใส่ด่างหรือใส่มองบ้านเฮานะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม มื้อนี้ก็เปลี่ยนแนวใหม่เนาะพี่น้อง สิหมานบ่หมานเนี่ยติดตามด้วยครับผม นี่ก็ใส่ไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวสิพามายามกันนะครับผม ครับผม เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ นี่ก็ย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่คลองธรรมชาติเฮานี่แหละครับผม เปลี่ยนหมายใหม่ครับ นี่ครับผม เพิ่งใส่ไปปากหนึ่งครับพี่น้อง ใส่คลองน้อยๆ จังซี่แหละ วิธีใส่คลองน้อยครับ นี่ใส่แบบนี้นะครับ นี่บ่ต้องลงน้ำ ไม้เคียงสิแหละ เขาจะเคยเห็นนี่แหละครับ ตะกี้มีแต่ลงน้ำ ติดตามครับ เดี๋ยวผลงานมันจะเป็นยังไง แดงขาวจัดผาดเลยนี่
จับเลย เฮ้ย ไป
นี่ครับ วิธียามบ่ต้องลงน้ำยากครับ สบาย ฮะ บ่แม่นโดนนะติ โอ้โห ดูเดี๋ยวครับ ไส้ปลาครับผม มึงอะครับ มีแต่ไส้งามๆ นี่ครับ อื้อหือ นี่นะครับ ปลามีแต่ตัวงาม มีแต่ไส้งามๆ ครับผม มาแล้ว
บ่เปิดร้านติมัน
เปิด นี่ครับ ตัวปลาครับผม ใส่งามเลย ตัวปลาใส่งามเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวงามเหมือนกันนะครับ
ตัวงามเลยนะครับ มันจะรู้แล้ว
ใส่ครับ ใส่ครับ ใส่ น้องสาวมาปลดไหม ปลดดูหน่อย มาปลดไหม เอาอหย่างวะ ย่านปลากันนี่ เร็วๆ เร็วๆ ทั้งนั้นติดอีกแล้ว โอ้ย อหย่างวะ ภาษาล้างมือกันปลาซื่อๆ มาปลดเนี่ย เพิ่นพามาเฮ็ดแล้ว เฮาก็ซอยเพิ่นยังไง มาหนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง
ไม่ธรรมดา
ได้มาเรื่อยๆ พี่น้อง มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
มันเบา เดี๋ยวสิไปเฮ็ดนั่นใหม่อยู่
คนนั้นก็เสียบหัวเขาเลยครับ
มีแต่ดึงขาดแล้ว
นี่เกินมาเฮา 7 เซนบ่คือหน่อยมันเตะ
อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่ง อิหยังเป็นหยังกันอีกอะ <laughs> ลูกเขยกับพ่อเฒ่าเนี่ยเป็นหยังกันอีก
ปล่อยลงไปบัด
ไปเลย
นี่ ตะกี้ยกมานี่ก็สิทนเอา
ไปพี่น้องลุ้นนำกันพี่น้อง ย่างไปทั้งคน ต้องมาปลด มาปลดต้องสา มาปลด คลองน้ำใสดีพี่น้อง นี่แหละวิธียาม
บ่ต้องลงน้ำ
ยุคใหม่เฮ็ดใหม่ <laughs> ใส่ไม้เขี่ยเอาโลดครับ ปิงหลาย ปิงหลายตัวคลองแบบนี้บ่ได้รื้อได้หยังเทื่อนะ เนี่ยครับ ดินก็ยัง
เอาเนี่ยกินที
หาฉีด
เอาออกมาเลยมัน
เอาก็ยังดึงคือกันกับเมื่อกี้นี่ดิ
ไก่อยู่เนี่ย
ข้าวมากสิเหรอ เห็นไหมครับ ใส่งาม
เข้าใจเฮ็ดเลย อันนี้เอาคือมองแบบเดียวกันอยู่ คือจมนี่ไง
เอาของเขามัน โอ้ย มันคือของเจ้าเนาะ
<laughs> โตปลาครับพี่น้อง ใส่งามนะครับ
ใส่งามเลย
นี่ร้านละ 200
แล้วแต้มที่สามครับ
อันนี้มัน 200 กว่านี่
แม่นก็สมราคา อันนี้ง่อยย่อใหญ่ลงแม่น้ำมันแบบนั้นเนาะ
บ่อันราคา
เอาแล้ว
เป็นเอาถุงไปเขาจมเลย ต้นนั้นยังจนได้บังคับลงจัง
ในทางบ่ได้แรงงานผมนี่
ไปต่อพี่น้อง
ของเขาจมลงจน
ว่างปุ๊บจมปั๊บ
สะดุ้งมายก สะดุ้งมายกที่ 8 ศอกพอดีเลย ยังยก ยังยก
อันนี้ก็ 8 เซนไว้
8 ศอก
ฮึบ ฮึบ ทางไหนนะ เดี๋ยวค่อยมายามใหม่พี่น้อง พี่น้องมายามรอบสองพี่น้อง มาเบิ่งตัวปลากันครับ
เอามันหมดเลยบัดนี้ มันรถบัดนี้
กระดกเร็วๆ นี่ไหมล่ะ กระดกไม้ไหม
โอ๊ย โอ๊ย บ่ได้ดอกมื้อนี้ มันติดทางพุ่นเด้ มันเอาไป
อ๋อ ส่วนขึ้นมา ส่วนปั๊บ ตัวตะแคงไปทางพุ่นได้ไหม ทั้ง
เอาพอ เดี๋ยว
นี่ โอ้ ปีนได้ตัวพุ่น
บ่เคยเห็นเลย เพิ่นคือเฮ็ดง่ายแท้เนาะ
กระดกปลายมันขึ้นรถ สูดไม้เข้ามาบัดนี้ สูดไม้เข้ามา
เอา
จับไหม
เอา บ่ถึง อีกหน่อยนึง อุ้ย ขาด ขาด โอ้
เข่งบ่
มันเข่ง
ตัวงามเลยครับผม ตัวปลา ตัวงาม
เอาทางไหน ทางหัวตัวเนาะ
เอามือแหย่เข้าปากมัน กับเหงือกก่อน ทีแรก อันดับแรก
จังซี่เด้
นิ้วชี้เข้าไป นิ้วชี้แหย่เข้าไป นิ้วก้อยก็ได้
เปิดปากแน่ มันบ่เปิดแง่ไปไหนเว้ย <laughs> ลุงยานว่าเปิดปาก
แหย่เข้าไป ทะลุเข้าไปเลย ก็เหงือก อันนึงเขาทะลุมือหนึ่ง นิ้วโป้งแหย่เข้าเหงือก
อ๋อ จังซี่พอแล้ว พอแล้ว
มันสิหลุดเดี๋ยวมันสะบัดแป๊บเดียวตัวนั่นเด้
เอายิกปากมันแล้ว
นั่นแหละ นี่แหละครับ งามบ่ครับ งามงาม ใสเชียว ขูดเนี่ย
นี่ครูบอกว่าผมลงบ่เป็น มีแต่เขาสิดึงขาดแล้ว
หลุดล่างบน หลุดล่างบน
อ๋อ อันนี้ยังคือนี่ โอ้ ปากขาดเสียหาเนี่ย
นั่นแหละ แง่ขาด ดึงลงมาโลด นั่นแหละ สวยงามครับผม
โอเค
ผมยามต่อครับบัดนี้ เขียงกันยังวะ เขียงแหม ก็ตั้งปกติน้ำแพงกับตัวใหม่แหม ตัวงามเลยครับพี่น้อง ตัวที่สองของรอบสองครับผม เออจับมันสั่นแหละ มือแง่ปากอันนึงแง่เงียกเข้าไปนิ้วโป้ตัวก็แง่เงียกเข้าไปเลย
จะตาย
ปลาไม่จะใส่ง่ายนะ ตัวนี้ไม่อยู่ค่ะ
หรือไปไหน
อย่าเพิ่งปลดทางนี้ก่อนมันก็จะตึง ไปเขียวครับพี่น้อง เบิดแค่นี้พี่น้องเดี๋ยวใครมายามกันรอบสามครับ เมื่อกี้มีสัญญาณพี่น้องว่ามันสิโดนอยู่หม่องใดครับดึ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 บอยู่ทางใด มาเท้าพี่ก็ได้มันจะทางพุ่นพุ่น ครับผม นี่ตัวหนึ่งยกดิ นั่นแหละครับปลดเนี่ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาอีกแล้วตัวไหนวะ ยกขึ้นเอาหางมาไปกดหางให้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ต้องสร้างมาถือกล่องกันเลย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เลย งามใส่งามพี่น้อง ใส่กำลังงามพี่น้อง ลืมเงินตัว โอเคงามนะพี่น้อง เคลียร์ลงไปพุ่นเด้อ เคลียร์ออกไปพูนเลย โอเคครับเดี๋ยวเขามาเมืองรอบต่อไปพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องใส่งามเลย ใส่บิ๊กบิ๊กเลยพี่น้องเอ้ย
มันหนีตัวเงินตัวทองมา
หายังไม่เคลียร์ง่ายไม่พี่ได้ออกเนี่ย เดี๋ยวฝากปล่อยเด้อเอามา ปลดงาใหม่เคลียร์ออกเอาใหม่ไม่เคลียร์ออกเคลียร์เขาฟัง
แก้ยังไง ที่เป็นมูลปุยสิ นี่บ่ตกอีก
จับเสียกให้หมอเนี่ยจับเสียกตึงขึ้นมาจับบางพีแบงบางพี ของมันปลดพี่แม่
ว่าหันไปก็บ่ติดว่ะ
หัวเป็นยังบ่ติด
แต่ว่าเมื่อกี้นี่เด้
ติด วันนี้ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองอะไรมันเมื่อกี้นี่
เอาแก้ยังไงนี่
ทางมันออกทางไหนมันเออ
คนแก้ปลาบ่เป็นให้มาแก้ปลา
ไปล้างมือมา
เออ
ขาเข้า
เขายังเขาถนามน้ำอยู่ เขาทำน้ำอยู่เลย
ล้างสบู่ก็ออกแล้วล่ะ สบู่แฟบลงไป
ปลาใส่งามเนาะ
งามมาพี่น้องปลาตัวปลา
เรื่องปลาใส่งาม
จะพึ่งทิ้งลงไปเด้อ เดี๋ยวมาปลดตรงนี้ออกงาใหม่เคลียร์งาใหม่ออก
บ่แท้ว่าบ่หาปลาน้ำยัง
ดึงปุดออกมาแล้วดึงลงมา ดึงหนาๆจะดึงบางๆขุดเออ ขุดออกมา ขุดขุดขุดเจ็ดข้างบน
แผลหนึง
ถือไว้ก่อนได้อท้องสา
เอาน้ำเอาอันนั้นออก
เดี๋ยวจะมาเคลียร์นี่อยู่
เอามาเคลียร์ เอาเคลียร์ดินะ
เอานี่
เอาไปดิ
ให้โก้ใส่ถุงนี่ถุงก็ได้ว่างไว้นี่ว่างไว้พื้นนี่ก็ได้ดอก ได้อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วได้อีกแล้ว ดึงกลับมาดึงกลับมาโก้ปลด มือปลดเข้ากับมามันนี่ มาแล้วครับ ตัวที่สองรอบที่สอง มือเงี้ยกับปาก ใส่งามๆพี่น้อง เออ กันหลุด งามมาพี่น้องปาก เฮ้ยหยดปึ๊กเงี้ยออกไป เขี่ยวไปเข้าขามัน มือเขี่ย บ่ได้เฮ็ดกันเนาะเอาขึ้นมาเฮ็ดไหมดู ยับเข้ามายับมา ไปเขี่ยไป โอเค ไปต่อพี่น้อง
ไอ้อันนั้นเด้อ ไอ้นี่เด้อไปเก็บหัวนั่นไปเป็นวัน
โอเคโอเคครับ
เก็บแล้วก็ไปเอาไว้ซื้อกันแหละหอยไว้ในนั้นน่ะ ไปใส่หม้อปลาขาวอยู่วัน
เออเออเออ ได้อีกตัวนะครับ
ใช้ไปดู โอ้ตัวนั้นยะ
โน่นโน่นโน่นเห็นรถแล้วขับรถแล้ว
เอาโอ้โห
ยกอีหยัง
เอาไม้ออกวะ
ยกยกเสีย
เอารถเข้ามา
ไปไปไป
เพราะว่าตัวนั้นมันแพงไหม
เออแม่นบ่หยังหรอกเอาไปรถบ่ต้องกันนะครับเอาไปเลยครับเพราะมันซ้ำนี่กับพ่อแห้งเลยขี้ขันปลดแล้ว
ได้หลายปะหลายแล้ว
ยกแม่ท้องสายก
บ่เป็นหยัง แต่ว่า
ใส่งามผม
เนาะ มันก็อยู่ไงตรงนั้นโทรมา
มันมุดพุ่นแล้ว มันมุดพุ่นแล้ว
ยังแต่มันตัวนี้ แต่ว่าตัวนั้นไปก็ได้
นั่นแหละ เอาตัวนั้น เจ้าเจ็บเลย ตัวนั้นแพง มันเบิ่งแม่นอยู่ดอก สวยครับผม
มาเรื่อยๆ เนาะ
เอามาปลดพี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังไปใส่ นี่ปลดนี่
เอา ถ่าย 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 มาเลยครับ
โอ้ ต่อเนื่องเลยพี่น้องเอ้ย
คุยแล้ว
จะได้กู้หนีตัวนี่ มีคนเดียวหนึ่งบัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้พ่อกู โกอยู่นี่แหละ ท้องสาวกลับบ้านก่อน
อยู่นี่จังได๋
แป๊บเดียวก็พร้อมกัน
เงินบ่มี
เออ
หาเงินอยู่
หาเงิน
บ่กลับพร้อมกัน บ่แม่น ถ้าพูดถึงว่า
พ่อต้องจ่ายค่าแรงเด้
บ้า ไม่จ่ายค่าแรงหยังบ่
น่ะ เห็นบ่ บ่จ่ายบ่ได้
ถ้าพูดถึงว่ามีคนมาเปิดร้านก็ไป
โอ้ บ่ได้ พ่ออยู่เขาไปเปิดเอง มันสิค่อยถืก
11 โมง
พ่อบ่ฮ้อนเงินเนาะ
บอกอะไรค่าเช่าค่าบ้านนี่เลย
ก็ได้นำเขาคือเก่า ตัวคนละครึ่งคือเก่า
ปลาดุกใหญ่พี่น้อง เบิ่งดูครับ พุ่นตกใหญ่หนึ่งเลย
แต่มันเป็นหยังคือมุนๆ จังซั่น
ปลาดุกครับ
มันก็เป็นตุ่มๆ ขาวๆ จังซั่น อีหยังกัดมันคือเป็นแดง
<laughs> บ่กินก็บ่หยังได้ปล่อย นี่กะกดประวัติบ่ไหวพี่น้องครับ บัดนี้
ไปแล้ว ประตูมันตัวห้องนี่แล้ว
ปลาก็ออกมาเรื่อยๆ ครับผม เออ ปลดบ่ทันแล้วก็ติดอีกแล้วครับผม กะคลิปนี้กะเสียไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็
อีกแล้ว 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 พูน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  อีกแล้ว
<laughs> ติดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิจบก็บ่จบพี่น้อง โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นหลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน หลายอีหลีพี่น้อง <laughs> บ่หวาดบ่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้นะครับ กับคลิปใส่มองครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเนี่ย สายญา โนนสังครับพี่น้อง สวัสดีครับ <laughs> ถูกใจก็กดไอ้น้ำเด้อพี่น้อง ถูกใจก็ได้ กดติดตามนะพี่น้อง สวัสดีครับ ครับผม นี่ก็ผลงานมื้อนี้นะครับผมเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ก็ 4-5 โลอยู่ครับผม ปลาไซส์สวยๆ เลยครับผม คราวหน้าสิพามาเอาใหม่เด้อพี่น้อง ครับผม ครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ